โอ้โห ควายเผือก นี่ตรงนี้มีอีกนี่ โอ้ ว้าวโหนี่เต็มเลยเนี่ย เพียบ สวัสดีครับนาวาตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
วานาอาเป้
โอ้ควายนาคาเฟ่เหรอครับโอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ ควายนาคาเฟ่กันนะครับที่อุทัยธานี
อันไหน
ข้างในไหน
อันนั้น
ทำไมข้างใน
อันนู้นน่ะ
ข้างในเหรอข้างในก็เป็นร้านอาหารไงครับลูก
เป็นเลี้ยงวัว
<laughs> เป็นร้านวัว เอาไว้จับหางวัว หางควายอย่างเนี้ยเอาพี่โมจับเลย
วัวจับปลา
เอ้ย ควายอันนี้เป็นเอาไว้เขาถัก นะ เป็นที่นั่ง โอ้โห อะไรจะ สบายขนาดนั้น สบายเหลือเกิน เอาวะ <laughs> ตกตุ้มเลยนี่เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศกัน นี่เป็นไง ในนี้มีปลาไหม มีปลาด้วยเหรอในนี้โอ้โหพ่อเห็นปลา พ่อยังไม่เห็นปลาเลยแต่น่าจะมีปลานะบนน้ำมันกว้าง นี่ก็มีที่เดินเล่นออกมาข้างนอกด้วยเฮ้ย
ไม่เห็นห่านไหม
ไหนห่านอะ มีเหรอ ไหนโมดูเจอตัวอะไร
เจอปลา
ไหนปลาอยู่ไหนพ่อยังไม่เจอปลาเลยเนี่ย
ก็ไม่ดูห่านน่ะ
โอ้พ่อไม่ดูหางมันเหรอมันมีหางโผล่ไปเหรอ โอ้พ่อยังไม่เห็นเลยเนี่ยนะ โอ้โห บรรยากาศนะควายนาคาเฟ่ ไปไหน ก็ไป ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นสะพานไปตรงไหนโม โอ้โห ตรงนี้มีที่ร่มด้วยนะ นี่โมพ่อเห็นที่ปั่นเป็ดด้วยเนี่ย เนี่ยเป็ดปั่นๆเนี่ย เฮ้ย มีเป็ดปั่นๆด้วย โอ้โห นั่นนะ โอ้โหตรงนี้มีอะไรครับเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งกินข้าวนะโมเนาะ โมมีบันไดลงน้ำด้วยครับเนี่ย ใช่ไหม
ที่เอาไว้ไปดูปลา
หรอลงไปดูปลาตรงนี้หรอครับ
จะไปใกล้เกินนะ
ทำไมอะใกล้เกินไม่ได้หรอ
ได้ไม่ได้
ทำไมใกล้เกินไม่ได้
ตกน้ำ
อ๋อเดี๋ยวตอนน้ำนะลูก โอ้โหเอาอยู่ตรงนี้พ่อเหรอ โอเคอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆหน่อยนะ
เป็นกระป๋อง
<laughs> อยู่ตรงนี้ก็พออยู่ไกลๆหน่อยมาแล้ว ว่าเจอน้ำพุก่อนเลยนะนี่น้ำพุนี่โอ้โห น้ำพุ
มีปลา
มีอะไร
มีปลา
มีปลาอีกแล้ว พ่อยังไม่เจอปลาเลยเนี่ย โอ้โหตอนนี้นะ มีอาหารปลามาให้ด้วยไหนโมดูนี้อาหารปลาเป็นไง หมูถุงเบ้อเร่อเลยไหนวะ โอ้โห มีปลาไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวโมให้หาดูไปก็มา
ดูนะดูนะมาไหมปลา
ค่อยๆให้นะลูก
ค่อยๆเทนะโมนะ จุ๋ยเบาๆเบาๆ ดูดิ โอ้โหว้าวมีปลาด้วย
โมเร็วเร็วเร็วพอเห็นปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลยเทหน่อยเทหน่อย นี่ โอ้โห ปลาดุกเพียบเลยโม นี่ปลาดุกตัวใหญ่ก็มี ปลาย่อนตุ๋ม เอาไปกิน นี่ปลาคาร์ฟก็มี นี่
โอ้โห ค่อยๆนะค่อยๆนะระวังตกนะ ไหน
อยู่มันกิน
ไหน
อาหารเยอะๆเอา
โอ้โห มันมีปลาคาร์ฟด้วยนะ ดูวาดูวา
ว่าอาหารปลาสวาย
<laughs> ไหนมีปลาสวายปะ
ว้าอย่าเอาขาลูก
นั่นน่ะ
ขาจับ
อาหารวาเบียว
กินไปแล้วดิ
ไหน ไม่เห็น
ดูนะ โอ้โห โอ้โหแม่ หลุดมือ
เยอะเลยทีเนี้ย
โอ้โหคราวนี้เพียบเลย หย่อนตุ่มหย่อนตุ่มหมอนี่นี่นี่โอ้ตัวใหญ่นี่ พี่ครับตัวใหญ่
ไหน
นี่จมไปแล้วสีส้มพอเห็นนะ
นั่นน่ะ
เอา โอ้โหตอนนี้ แม่พี่น้ำโมแล้วก็น้องนาวานะครับมานั่งชิงช้ากันอยู่หมอระวังนะ ไป โอ้โห นี่มีชิงช้าให้นั่งด้วย โอ้โห ว้านู่นพ่อเห็นสะพานอะไรตรงนั้นเนี่ย
ปลายืนดัน
เนี่ยสะพานลอนดอนเหรอเนี่ย โอ้เจอสะพานอะไรก็ลอนดอนเป็นหมด ใครจะข้ามสะพาน
อันตปานยืนดัน
ใครจะข้ามสะพานยกมือ
ปิดปากคุณ
ข้ามสะพานไปดูตัวอะไร
มาสวาย
มีปลาสวายด้วยเหรอโอ้โห ฝั่งนู้นมีอะไรนะพี่นโม
วาย
มีควายตัวใหญ่ใช่ไหม ควายเผือกโอ้โหไปกันดีกว่าเลยโมตอนนี้เรากำลังจะไปข้ามสะพาน โอ้สะพานลอนดอนนะสะพานนี้ไม่เป็นสะพานเชือกสะพานแขวนลูกเนี่ย มันจะโยกเยกนะ ไอ้ว้าจับมือแม่เลย
ยนน้ำ
จับมือแม่ไว้จูงแม่มา อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้โหยาวเหยื่อยเลยโม โอ้โห ดูมันเฉียงเฉียงอย่างนี้นะเดินให้ดีนะ แม่จับว้าไว้ ไป
นี่จับ
โมไปโมเดินนำหน้า ไปไปไป ไป โอ้โห สะพานนี้โอ้โห มันยังไงเนี่ย โอ้โห ดูแม่ทำแตะน้ำเลยเหรอ โอ้โห โอ้แม่เบาๆเบาๆโอ้โห มันโยกเยกมากเลยนะ โอ้โห ไปโมไป ไปไปไป ไป โอ้โห ดูวาเดินคล่องอะไรขนาดนั้นนะหมอ <laughs> น้ำกระเด็นเลยเหรอ เอาแล้วน้ำไหลมาแล้วหมอ โอ้ย <laughs> โอ้โหนี่เรามาไกลมากเลยนะเนี่ย โอ้แม่กับวาจะถึงแล้วหมอดู โอ้โห <laughs> โอ้โอ้ โอ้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  ไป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  ไป โอ้โหว่าจำใหญ่แล้วเอาหัวทิ่มไปแล้ว โมดูด้วยนะมีร่องนะระวังขาไปตกร่อง
มีปลา
มาเร็วมาเร็ว ไหน
สวาย
ไหนปลาสวายอ่ะ
อยู่ในนี้
โอ้โหไปเห็นได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย อ้าวโมเราถึงแล้วโอ้โหเย่เราข้ามมาแล้วนะครับเราจะไปดู ควายกัน ใช่ <laughs> ไหนควายอยู่ตรงไหน เดินเข้าไปดูได้เลยใช่ไหม ไป ตอนนี้เรากำลังจะไปชม ควายตัวใหญ่นะโม ใช่ไหม ไปดูดินี่มีจริงมีเปล่า โอ้หนูนี่นี่นี่โม เห็นไหมเห็นไหมวะ
ไม่เห็น
นี่โอ้ย นี่พี่ควายตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห ใหญ่มากๆนี่
อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ชื่ออะไรอ่ะใหญ่ห้างนะ นี่
แม่ไม้งาม
โอ้พ่อกับแม่เขานะ ดูโอ้เห็นป่ะ นี่ไง นี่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 พี่ควายเผือก
นี่อย่าเอาไปใกล้นะ
นี่นะ โอ้โห
นี่อย่าเอาไป
ตัวใหญ่เบิ้ม
อย่าเอาไปใก หลบหน่อย
เดินหนูหวาโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่อย่าเอาไป
แตะได้แตะได้หมอ ค่อยๆแตะนี่แตะได้ นี่ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง นี่เนาะ โอ้โห โม นี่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 ดูแม่ดูแม่ ดูแม่ให้อาหาร ดูแม่ให้อาหารนี่ โอ้โห ควายเผือก นี่นี่ตรงนี้มีอีกนี่ โอ้ ว้าวโหนี่เต็มเลยเนี่ย เพียบ โอ้โห เพียบไปหมดเลยมาลูก ควายไทยนะครับ โหตรงนู้นพ่อเห็นตัวใหญ่ก็มีนะ
ตาม
โอ้โห อันนี้เราดูควายแล้วก็มากินกาแฟเสร็จแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะครับทุกคน โอ้โหวันนี้ลาไปก่อนไหมโมวา <laughs> บ๊ายบายแล้วโอเค